จังหวัดสระแก้ว ชาวบ้านทัพไทยจัดงานล้ำลึก นายวสันต์ สุขบุญช่วย ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านทัพไทยหมู่ที่ 1 และบ้านโคกตาด้วง หมู่ที่ 2 ตำบลทัพไทย อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ได้กล่าวรายงานความเป็นมาในการร่วมกับชาวบ้านจัดพิธีวันระลึกถึงเหตุการที่กองกำลังต่างชาติบุกรุกมาปล้นสะดมเสบียงอาหารและฆ่าชาวบ้านเสียชีวิตไปถึง 17 คน ในวันรุ่งขึ้น 20 สิงหาคม 2566 เป็นวันระลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น ญาติมิตร พ่อแม่พี่น้องบุตรหลานจึงได้ไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติพี่น้องที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้น โดยมีท่านสวง เทียนทอง สส.เขต 3 ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี กล่าวเปิดงานและได้แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และสูญเสียพี่น้องประชาชนไปในวันเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตาม ก็ขอให้พี่น้องชาวบ้านทัพไทยจงอุทิศบุญกุศลไปให้บุคคลเหล่านั้น จะได้มีความสุขกันตลอดไป นายสุทัศน์ นายสุพจน์บดินทร์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน